ก็พระองค์ท่าน ตรัสไว้ ว่าด้วยเรื่องของความพอเพียง ว่าด้วยปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ว่าด้วย3ห่วง2เงื่อนไขแล้วก็4มิติ ความพอประมาณนี้ถ้าพุทธก็คือ มัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง จะว่าไปแล้วความพอประมาณหรือความพอเพียงเนี่ย รากฐานจริงๆนั้นก็คือพุทธ ห่วงที่2นั้นก็คือความมีเหตุมีผล ความมีเหตุมีผลใน มุมมองของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ผมเข้าใจว่า ด้วยเรื่อง หลักของความเชื่อมโยง อย่างเป็นอิทัปปัจจยตา สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มีครับ ส่วนห่วงที่3นั้น ว่าด้วยความมีภูมิคุ้มกัน ฝรั่งอาจจะใช้คำว่าการจัดการความเสี่ยง2เงื่อนไขว่าด้วยคุณธรรมและว่าด้วยความรู้ครับ และ4มิตินั้น ทราบกันดีครับว่ามิติแรกเป็นเรื่องของวัตถุ ทุกวันนี้วัตถุ นิยมบริโภคนิยมนั้นเติบโตอย่างมโหฬาร สอดคล้องกับความไม่รู้จักพอในใจของมนุษย์นะครับ มันจึงเป็นที่มาของ ความพิบัติทั้งหลาย มิติที่2นั้นว่าด้วยสังคม ทราบกันดี ว่าสังคมของเรานั้น เป็นฝักเป็นฝ่ายอย่างไร มิติที่3นั้นว่าด้วย สิ่งแวดล้อม ก็ทราบกันดีครับ ทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมนั้น ถูกมนุษย์เผาผลาญอย่างย่อยยับ และมิติสุดท้ายคือมิติของ วัฒนธรรม ผมเรียกสิ่งนี้ว่าการวิวัฒน์ของมนุษย์แล้วกัน จะเห็นได้ว่า4มิตินี้ ถึงเวลาแล้วฮะที่ต้องนำเอาหลัก3ห่วง2เงื่อนไขและ4มิติของพ่อหลวงมาใช้ครับ การเรียนรู้ในมิติที่แท้จริงนั้น ก็คือการเคลื่อนที่ออกจากสิ่งที่เรารู้แล้วครับ เน้นไปสู่ทักษะการปฏิบัติ เน้นไปสู่การเรียนรู้ ฉะนั้นผมจึงนิยามการเรียนรู้ ในเบื้องต้นว่า คือการเคลื่อนตัวออกจากสิ่งที่เรารู้แล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเคลื่อนตัวออกจากสิ่งที่เรารู้แล้วนะครับ การเรียนรู้ก็จะเป็นสิ่งที่สดใหม่เสมอของเรา เน้นกระบวนการเรียนรู้ เริ่มต้นด้วยการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง หลักของความพอเพียงง่ายๆ คือการพึ่งตนเองได้ครับ การพึ่งตนเองได้นั้น โดยเฉพาะการพึ่งตนเองในปัจจัย4นะครับเป็นเรื่องสำคัญมากเลย หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิชานี้มันมีบทหนึ่งครับว่าด้วยเกษตรทฤษฎีใหม่ และการน้อมนำเอา หลักของพระองค์ท่านไปปรับใช้นะครับ เราก็ได้ให้ความสำคัญกับ เรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ นิดหนึ่งครับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยคำว่าเกษตรเนี่ยครับ ในความหมายของผมเกษตรนั้นไม่ใช่วิชาครับเกษตรนั้นเป็นชีวิตของเรา นะครับ ได้ไปเข้าโรงเรียนครับ เรียกโรงเรียนเกษตรไทยไม่จน นะซึ่งสอนการปลูกแตง จะเรียกว่าแตงญี่ปุ่นนะความจริงก็น่าจะเรียกว่าแตงไทยเพราะเป็นสายพันธุ์ของไทยเรียกเป็นภาษาฝรั่งว่าเมลอนแล้วกัน เมื่อใดก็ตามที่เรา ให้เขากลับมาเห็นคุณค่าในตัวของเขาเองได้ครับ ให้เขายืนอยู่บนตัวของตัวเองได้พึ่งตัวเองได้ นะครับเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงเรียนรู้ที่จะ มีความสัมพันธ์ คิดอย่างเชื่อมโยงนะครับ เหล่านี้ผมว่า ศักยภาพในตัวของเขามีครับ ผมเรียกสิ่งนี้ว่า เขามีคุณค่าของความเป็นมนุษย์ในตัวของเขา จากที่ผมได้ทำวิชาความเป็นมนุษย์เนี่ยผมเห็นว่ามนุษย์มีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่สามารถจะวิวัฒน์ได้สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้ นะครับทุกคนสามารถได้ เมื่อเขาเห็นสิ่งที่มีคุณค่าเล็กๆในตัวของเขา เราก็ค่อยเริ่มขยับขยายจากสิ่งที่เขารักครับ ไปสู่สิ่งที่เขา จะต้องทำเป็นเนื้อเป็นตัวของเขาในอนาคตเพิ่มเติม อันนี้ครับที่ผมเห็นว่า หากเด็กได้มี วิชาชีวิตผมเรียกว่าวิชาชีวิตดีกว่าจากทักษะการปฏิบัติที่ได้เรียน และตอนนั้นก็กลับมาศึกษาเรื่องพุทธมากขึ้น แต่ศึกษาพุทธไปในแนวของจิตตปัญญาศึกษาครับ เริ่มพอเพียงมากขึ้นเริ่มแบ่งปันมากขึ้นนะครับ หลังจากที่กอบโกย ก็หันมาแบ่งปันหันมาเผื่อแผ่ เงินไม่ใช่ตัวกำหนดชีวิตเรานะครับ ความสุขที่แท้จริงต่างหากเราเป็นตัวกำหนดชีวิตเราครับ ใครจะว่านอกลู่นอกทางใครจะว่านอกกรอบใครจะว่านอกคอกก็ สุดแล้วแต่ แต่ผมคิดว่าเมื่อเดินบนเส้นทางนี้แล้วเนี่ยเรา พบ ความจริงหลายประการ เราพบสัจจะบางอย่างเราพบ ว่าอันนี้แหละใช่แล้วครับ